สวัสดีครับศูนย์เมจิกมาแล้วครับวันนี้เรามาคุยหัวข้อ ยุคโควิด ช่วยอะไรได้ต้องช่วย สนับสนุน แป้งเมจิกสวัสดีครับวันนี้เราจะมานะครับคุยสบายๆวันอาทิตย์นะครับ สำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับติดตาม แป้งเมจิกแป้งหน้าเด้งศูนย์เมจิกนะฮะที่ขึ้นอยู่ ด้านบนผมนะฮะเป็นรูปแป้งนะครับรูปลิปสติกมีโลโก้แล้วก็มีแบรนด์เมจิกนะฮะซึ่ง ผมทำมายาวนานนับ ยี่สิบ ปีนะครับวันนี้เราถึงยุคโควิดแล้วนะฮะ นะครับก็ข่าวนี่ก็ ล็อกดาวน์อีกแล้วนะฮะต่อไปอีก สิบสี่ วันนะครับแล้วก็ขยายไปอีก ยี่สิบเก้า จังหวัดนะฮะตอนนี้ทำอะไรก็ ติดขัดไปหมดนะครับ นะฮะตอนนั้นใครที่มีหน้าร้านนะครับก็ต้องปรับตัวปรับปรุงนะฮะมาออนไลน์ให้หมดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากนะฮะครับ วันนี้เรามาคุยหัวข้อช่วยอะไรได้ต้องช่วยนะครับจะช่วยอะไรดีนะครับผมก็ทำเครื่องสำอางเมจิกมายาวนานนับ ยี่สิบ ปีสิ่งที่ผมจะช่วยได้ก็คือ ช่วยให้มาขายแป้งเมจิกแล้วมีรายได้เพิ่มนะครับ ทำยังไงครับก็มาโพสต์นะฮะโพสต์ใน Facebook ของเรานะครับนะฮะมาโพสต์ขายมาไลน์นะครับหรือไลฟ์สดแบบนี้นะครับท่านที่ไลฟ์สดเก่งๆนะครับ พูดเก่งๆนะฮะสินค้าเราพร้อมนะฮะแป้งเมจิกนะครับสินค้าเราพร้อมรบนะฮะ สินค้าเราพร้อมรบนะครับนี่นะฮะ สินค้าพร้อมนะฮะ คนส่งพร้อมนะฮะ นะครับแล้วก็ตลับเดียวเราส่งฟรีนะครับ ท่านมีหน้าที่โพสต์ขายนะครับแล้วก็รับเงินเลยนะครับคืออันนี้ นะฮะคือช่วยแล้วครับช่วยท่านมีรายได้เพิ่มนะฮะ ทำยังไงก็โพสต์ขายนะครับนะฮะจะเป็น ไลน์แอดเป็น ไลน์ส่วนตัวเป็น Facebook เป็น TikTok ทำเลยครับอย่ารอนะฮะตอนนี้ยุคโควิดทุกคนลำบากนะฮะพึ่งตนพึ่งธรรมนะครับคนที่อยู่บ้านนะฮะก็มีเวลามาฝึกซ้อม นะฮะพูดคุยไปเรื่อยๆนะฮะศูนย์เมจิกนะครับใจดีนะฮะแล้วก็มีคุณธรรม ท่านที่สนใจทักมาได้นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับคุณทิติวงศ์นะฮะอยู่วงการมา ยี่สิบ ปีนะฮะแป้งเมจิกนี้เรารอดได้ด้วยหลักคำ ว่า พอเพียงนะฮะเราก็ส่งฟรีหนึ่งตลับทำให้เราพอมีรายได้นะฮะ นะครับ แล้วก็ท่านขายแล้วท่านรับเงินทันทีนะครับคือพอขายได้ปุ๊บก็หักไปเลยนะฮะไม่ให้เสียเวลาทำให้ ท่านมีรายได้มาใช้จ่ายนะครับมากมายนะฮะ นะฮะแล้วก็เราก็ช่วยให้ความรู้นะครับคือความรู้ด้านการไลฟ์สดแบบนี้นะฮะท่านก็นะครับแบบแบบวิธีนะฮะท่านก็เอามือถือขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปที่เฟซของท่านนะฮะไปสร้างเฟซก่อนนะฮะ Facebook ของเรานะครับพอสร้างเสร็จนะฮะท่านก็กดไปที่เฟซแล้วก็ มันจะมีแบบนี้นะฮะถ่ายทอดสดนะฮะตรงนี้นะฮะ มองเห็นไหมครับ อ๋อกับพวกถ่ายทอดสดแล้วกดไปป๊อปแบบนี้ฮะเจออย่างนี้เลยท่านก็คุยไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปแบบนี้นะฮะเพื่อเป็นการสร้างตัวตนนะฮะ สร้างตัวตนของเราเองนะครับอืม นะฮะ นะครับค่อยๆศึกษาไปนะฮะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก่งเองครับ นี่อยู่หน้าไหนเนี่ยฮะนะครับก็นี่ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะนี่ครับ มีสองเครื่องนะฮะครับ นะฮะก็ช่วยให้ความรู้นะครับท่านก็ไป ไลฟ์สดก็ได้นะครับเล่น TikTok ก็ได้นะฮะ สินค้าก็พร้อมลบพร้อมส่งคนส่งก็พร้อมนะครับสต็อกก็มีนะฮะท่านไม่ต้องสต็อกสินค้าให้ ยุ่งยากนะครับพอมีรายได้พอขายได้ปั๊บเราก็ส่งให้เลยนะครับ นะฮะต้องค่อยๆทำไปศึกษาไปนะฮะของแบบนี้ต้องใช้เวลานิดนึงแต่เราอยู่ในบ้านนี่ ช่วงนี้ล็อกดาวน์นะฮะเราก็อยู่บ้านมีเวลามากขึ้น ก็ไปหาเจ้าของท่านไหนก็ได้ที่ใจดีเมตตาช่วยเหลือทุกท่านนะครับสาว สาวสาวหรือว่าท่านใดก็ได้นะฮะหรือหนุ่มๆก็ได้ที่จะต้องการขายแป้งก็ทักเข้ามาได้นะฮะเรายินดีช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นสาวๆก็จะง่ายหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะทุกท่านเราช่วยหมดนะครับ นะฮะ นะคนที่เล่นไม่เป็นก็ต้องมาศึกษานะครับเพราะว่าตอนนี้ยุคโควิดจะออกไปไหนก็ลำบากออนไลน์ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะส่วนท่านที่ยังพอเดินไปได้นะฮะหมายถึงว่าอาจจะไปพบปะลูกค้าได้นะครับหรือว่าออนไลน์ไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้องมีแคตตาล็อกนะฮะให้ท่านเนี่ยฮะในการที่จะไปยื่นให้ลูกค้าเราดูแล้วก็ขายได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะเรามีแคตตาล็อก นี่ฮะเห็นยังฮะแคตตาล็อกของเมจิก นะฮะท่านที่เล่นไลฟ์สดเล่นออนไลน์ไม่เป็นนะฮะก็ถ้าเกิดว่าลูกหลานฟังอยู่ก็ไปบอกคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณแม่ก็ได้นะให้มา ศึกษาตัวนี้นะฮะเราจะส่งแคตตาล็อกไปให้ฟรีนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีสินค้าแบบนี้นะฮะถ้าท่านที่จังหวัดไหน ติดโควิดน้อยสามารถเดินทางได้นะฮะก็ไปจำหน่ายได้เหมือนกันนะฮะเราช่วยทุกท่านให้เพิ่มรายได้นะครับอันนี้นะฮะ นะครับโครงการของเราก็คือช่วยอะไรได้ต้องช่วยนะฮะตอนนี้ยุคโควิดนะฮะ นะฮะเราจะช่วยมีกำลังทรัพย์ก็ไปช่วยนะฮะผมก็มีกำลังด้านเครื่องสำอางก็ท่านไปขายก็ได้ตังค์เลยนะครับหรือว่าสั่งใช้เองก็ได้นะฮะ นะครับครับก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยสอนอะไรก็สอนก็แนะนำได้ผมก็แนะนำได้นะเรื่อง ไลฟ์สดแบบนี้ที่ผมไลฟ์อยู่นะผมก็ศึกษาแล้วก็กดไลค์เลยทดลองไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะฮะ นะครับแล้วก็ให้อะไรได้ก็ให้นะฮะคือให้น้ำใจทุกคนนะครับ แล้วก็ขายก็คือขายแป้งเมจิกนะฮะแป้งเมจิกยาวนานยี่สิบปีแล้วนะฮะรับประกันว่าใช้ดี นะฮะ ใช้ดีนะฮะยี่สิบปีแล้วนะฮะเราสาวนะครับเดี๋ยวพอมีคนสั่งเราก็ห่อแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะตัวอย่างชัดเจน นะครับห่อแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะฮะถ้ามีหน้าที่ขายเรามีหน้าที่ส่งถ้ามีหน้าที่ขายรับเงินไปเลยเราก็มีหน้าที่ส่งนะฮะเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่น่าจะยาก ก็ศึกษาฮะ อย่าไปกลัวนะฮะเพราะความกลัวทำให้เราเสื่อมเราต้องกล้าแล้วก็ค่อยๆขยับ ศึกษาไปทีละนิดทีละนิดทำเท่าที่ทำได้นะฮะทำตามกำลังนะครับ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับอืม นะฮะ เราสอนเราก็มีการสอนแนะนำช่วยเหลือการให้นะฮะนะฮะ เราก็แก้ปัญหาท่านที่ติดปัญหาอะไรก็ถามได้นะครับเรื่องไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นเรื่อง เล่นออนไลน์นะฮะตอนที่ออนไลน์ไม่เป็นก็ออฟไลน์ได้หมายถึงว่าเอาแคตตาล็อกไปแจกแล้วก็ขายเลยนะฮะบางท่านก็ขายเก่งนะฮะที่มีอายุมากก็ขายเก่ง นะครับ นะฮะก็คลิปนี้ก็จะน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าเราพยายามช่วยทุกทางนะฮะผมมาไลฟ์สดบ่อยๆก็จะพูดวนไปวนมาคล้ายๆกันนะแต่ว่าก็เพื่อเป็นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่ประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็ นะฮะแล้วก็ ให้ทุกคนได้เห็นแบรนด์เมจิกนะครับ นะฮะแล้วก็ จะแนะนำข้อสุดท้ายที่ว่าตอนนี้โควิดระบาดอย่างหนักนะฮะท่านไปไหนมาไหนก็ต้องลำบากพยายาม สวม สวมหน้ากากอนามัยนะฮะล้างมือรักษาระยะห่างนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไทยที่ อาจจะติดภาพทั้งไปนะฮะแนะนำนะครับให้กินฟอทจนะฮะฟอทจก็ย่อมาจากฟ้าทลายโจรนะฮะ ให้กินตัวนั้นนะฮะสี่เม็ดต่อวันนะฮะสี่เม็ดต่อมื้อสี่มื้อต่อวันทานห้าวันนะครับจบ ไม่ไม่เชื้อลงปอดแล้วท่านก็จะรอดนะครับ จากการศึกษาของเรือนจำเชียงใหม่ไปฟังคลิปเข้ามานะฮะก็ได้ผลดีนะครับ นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะท่านใดที่ตอนนี้มีปัญหาไลน์มาหาผมเลยนะครับเราต้องไปด้วยกันรอดไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ